Has anyone seen my certificate of an honorary tanker? Really come in handy right now.
สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้ ผมเอาเก๋าคูณสองมาฝากกันโดยที่เป็นเก๋าคูณสองที่เรียกว่ารูปร่างหน้าตาของรถมีความคล้ายกันนะครับ ในเกมแรกครับมาชม gryphon ครับ ก็เป็นรถ tier สิบนะครับ ที่ได้จากการประมูลนะครับ โดยที่ผู้เล่นชื่อว่ากิจน้อยนะครับในเกมนี้เกมแรก คันนี้เป็น Heavy Tank นะ Auto Loading สองนัด เป็นแบบ Reverse ด้วยนะครับ ก็เป็นรถที่มีความคล่องตัวดีนะครับ เป็นรถถังของ Heavy Tank ของอังกฤษนะ มาถึงก็เห็นกับ อู ดี เอส สิบห้า สิบหก ครับ ซัดไปหนึ่งครับ อีกนัดหนึ่ง สองนัดครับ เอส ที บี หนึ่ง ครับ แล้วก็มี สองเจ็ดเจ็ด มาด้วยครับ กดไม่ลงครับ คันนี้มุมกดดีครับ โหลดเสร็จครับ ซัด สองเจ็ดเจ็ด ไปหนึ่งนัด โดน เอส ที บี มาหนึ่งนัด บล็อก สองเจ็ดเจ็ด ได้ด้วย มาเล่นอยู่ใน map เขตแดนจักรวรรดิอ่า เขตแดนจักรวรรดินะ เอ่อ โดยที่กิจน้อยเนี่ยเกิดทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ครับ เข้ามาเล่นทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ครับตรงนี้ ปีเนินมาบู๊กันอยู่ตรงนี้สู้กับ อู ดี เอส สิบห้า สิบหก ซัดไปอีกนัดหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปืน auto loading แบบ reverse คือนัดสุดท้ายเนี่ยโหลดเร็วครับ ยิงแบบไม่ต้องเลี้ยงตรงนี้ครับซัด เอส ที บี หนึ่ง ไปครับ สี่ร้อยยี่สิบ โดนสวนมา สามร้อยเจ็ดสิบ บล็อก สิบห้า สิบหก ได้ด้วย ยิงไม่เลี้ยงครับคันนี้ คันไหนก่อนครับ อ้าว สิบห้า อ่า สิบห้า สิบหก ก่อนครับ ยิงไป สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โดนสวนมาก็แค่ track ไม่เสียเลือด บูจัดจัดแหมแต่นัดนี้ยิงไม่โดนครับ เขาถอยรถกลับไปก่อนนะ ปีนสู้เลยครับตรงนี้ได้พื้นที่มาแล้ว เอาคันไหนครับ ตรงนี้ครับ มีคนเหม่อครับไม่สนใจครับ บี แซด ที เจ็ดสิบ นะ ซัดเข้าไปแล้วก็มีทางขวาเนี่ยเวอร์ชันห้ายิงเข้ามายังบล็อกได้ ซัด เอส ที บี หนึ่ง เข้าไปครับ แล้วก็บล็อกได้ด้วย เพราะว่าตัวเองอยู่สูงกว่าแล้วตอนนี้ค่อนข้างได้เปรียบครับ ตรงนี้ไกลๆตรงนั้นก็จะเป็นสองเจ็ดเจ็ดครับ ซัดไปแล้วโดนอูเดสซัดสวนมาห้าร้อยเหมือนกันครับ ก็ถือว่า aggressive มาให้มาได้ดีนะ แต่ว่าเสียเลือดไปเยอะเหมือนกัน ตรงนี้แหมไม่โดนครับ พยายามจะ snap ยิง สิบห้า สิบหก แต่เพื่อนก็สมทบเข้ามาช่วยกันเยอะอยู่ เห็นหัวของ บี แซด ที เจ็ดสิบ ครับตรงนี้ นิ่งๆนะซัดเข้าไป สี่ร้อยสิบห้า โอ้โหโดนสวนมา แปดร้อยเลยนะ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า โอ้โห หนักหน่วงครับ ไม่รู้เขายิงเข้ามาตรงไหนนะ หนักอยู่ครับ สกอร์ห้าต่อสี่ครับ แต่ตอนนี้ กิจน้อยเหลือเลือดอยู่แค่สองเท่านั้นครับ โอ้โห โดนสกิดนี่ไปเลยครับ ไกลๆเวอร์ชันห้าครับ เล็งแล้วซัดหนึ่งนัด
Take that shell.
สองนัดครับ โดนแน่ๆครับ แล้วเพื่อนในทีมซ้ำไปเรียบร้อยครับ เก็บเวอร์ชันห้าไปของแรง โอ้โห ด้านหลังครับ โดนเจาะเข้ามาครับ คอกคดิโลแล้วก็ฟอร์ดบีครับ แต่เอาด้านหน้าตรงนี้ก่อนครับ เห็นสตีฟฟัง หนึ่งศูนย์สาม บี ครับ ซัดเข้าไปครับ โดนแน่ๆอีกแล้วครับ สรุปว่าบลายไปแล้วสอง กิจน้อยม้วนกลับมาหันมามองด้านหลังครับ มีคอกคดิโลอยู่ มีคนเห็นแล้วครับ แต่ว่าหินบังอยู่ครับ โอ้โห แล้วโดนคอกคดิโลโดนเยอะเหมือนกัน เห็นตรงนี้เต็มๆครับ ซัดเรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่งคิวครับ โอ้โห gryphon นี่มันมุมกดดีปืนดีแต่ว่าหัวมันโดนยิงง่ายไปหน่อยนะ หัวมันบางไปหน่อย ด้านหน้าก็มีจุดให้ยิงเยอะเหมือนกันนะ อ่ะขยับครับกลับเข้ามาครับ แต่ว่าอ้อมมาตรงกลางครับ ด้านหน้าเป็น ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จี เอฟ ที เข้ามาด้านข้างตรงนี้หนึ่งนัด
This is for you.
สองนัดเรียบร้อยนิ่มๆครับ
Better than you.
แล้ว กิจน้อยม้วนกลับครับกะว่าจะไปเล่น กับทางฐานนะมีทั้ง Type ห้า Heavy แล้วก็ เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ แล้วก็คนที่ฐานที่ เดฟอยู่เมื่อกี้เบสคาวิก้าโดนเก็บไปแล้วครับ กิจน้อย จะไป reset ฐานแต่ออกทางด้านนอกนะ คือจินตนาการไว้เลยว่า ถ้าเข้า ทางฝั่งใต้เนี่ยเขาตั้ง def รออยู่แล้ว เขาเตรียมตัวรับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเข้าทางนี้ครับ ก็คือตามตูดเข้าไปเลยเนี่ย น่าจะไม่ทันตั้งตัวฝั่งนี้ แต่ว่า จะทันหรือเปล่าครับ เพราะตอนนี้แคปไป เหลืออีกแค่ยี่สิบวิเท่านั้นเอง โอ้โหแล้วลงตรงนี้เลือดตัวเองเหลือสองโอ้โหยังรอดยังรอดอยู่นะ เอาเห็นครับนี่ครับหนึ่งนัดเข้าไปครับ
Penetrated them.
reset ไปครับเหลืออีกนัดหนึ่ง
Take that shell.
โอ้โห reset ทันอยู่เหมือนกันครับ แล้วทีมของกิจน้อยก็ไป cap อยู่ครับ เห็นตรงนี้ อุ้ยบล็อกได้ครับ โอ้โหบล็อกสี่ศูนย์ศูนย์ห้าได้ครับ ขยับเข้าไป snap เมื่อกี้บล็อกได้แล้วตรงนี้ reset Type ห้าอีกทีหนึ่งสวยๆครับโอ้โห เอาละรอโหลดครับ อีกนัดหนึ่งครับสี่ร้อยสิบ เพื่อนยัง cap กันอยู่นะ ไทยห้า โอเคครับ cap ร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โหฮีโร่จริงๆเกมนี้ แม่ จาก gryphon นะครับ Heavy Tier สิบของอังกฤษตอนนี้เราขยับขึ้นมาเป็น Heavy ของอเมริกา Tier สิบเอ็ดครับ Black Rock นะครับ รถ Heavy Tank ภารกิจคันใหม่นะ ที่หน้าตาคล้ายๆ gryphon แหละนะเออ ก็เลยจับมารวมกันนะแต่คนละชาตินะคนละชาติแต่ Heavy เหมือนกัน คันนี้เป็นรถภารกิจนะครับที่ ภารกิจอันใหม่นะครับ เป็นของอเมริกาเก็บ stack นะครับสองนัด พอเก็บ stack ได้แล้วก็จะมีนัดพิเศษเป็น burst shot ให้นะครับ โดยที่ผู้เล่นชื่อว่า แซด เอ็กซ์ ซี แซด เอ็กซ์ ซี เอ็ม เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับมาเล่นอยู่ใน map สำนักสงฆ์เกิดทางฝั่งเหนือ อยู่ในห้อง tier สิบ tier สิบเอ็ด ไม่มีจอนไม่มีอาร์ตี้ วิ่งเข้ามาลายสองดักยิงตรงนี้เห็น แปดศูนย์สาม ซัดเข้าไป สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ดึงรถมาตรงนี้มีช่องให้ยิงพอดีครับ เล็งหัวแล้ว ซัดไม่โดนครับ ยังไม่โดนครับ ดึงมาใหม่ เล็งหัว ซัด สามร้อยเจ็ดสิบห้า กระสุน burst shot พร้อมครับ burst shot ทำงานคือกดหนึ่งครั้งออกทั้งสองนัดนะครับ แบบนี้ แบบนี้ นี้ <laughs> นัดแรกเข้านัดที่สองเด้งครับ มันห่างกันอยู่ประมาณนักวิหนึ่งนะ burst shot ก็บังคับลูกสองยากหน่อยครับ heavy อเมริกาครับ หินดำ Black Rock <laughs> จริงๆมี tier เก้าด้วยนะครับ concept B นะ concept หนึ่ง B นะก็หน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่าวันนี้เอามีมาให้ดูสอง tier นะ tier สิบและ tier สิบเอ็ด gryphon กับ Black Rock คุณล่ะชอบแบบไหน <laughs> โอ้พยายามจะจิกหัว หกสิบ ที พี ครับ แต่ว่าไม่เข้า อย่างดีว่าในเกมนี้ไม่มีอาร์ตี้ครับ อย่ายืนเจาะกันอยู่ตรงนี้แหละ หัว ยังครับ ยังครับ หกสิบ ที พี ก็โยก โยกมันเหลือเกินครับ จิกเข้าไปครับ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครับ แม่แล้ว แปดศูนย์สาม ถอยมาครั้งนี้ ต้องเอาแล้วครับ นัดนี้เป็นนัดที่ burst shot แล้วครับ แล้วก็มีทัชแลตขยับเข้ามาครับ โอ้โห ด้านข้าง หนึ่งนัด แหม นัดที่สองนี่ ไม่มีจังหวะให้ยิงเหมาะๆนะ ก็ได้มานัดเดียวครับ ตรงนี้มีเมาส์ หกสิบ ที พี ด้านข้างง่ายๆก่อนครับ ได้มาหนึ่งคิวครับ เมาส์สองคันเลยนะครับ ทัชแลกยิงมาก็ยังบล็อกได้ เพจล่างครับ เพจล่าง มันไปทางไหนอ่ะ มองไม่ทันนะ มันเงียบไปเลยนะ ด้านข้างป้อมครับ อ้าว น่าจะไปโดนตัวรถหรือเปล่านะครับ อีกทีนึง ด้านหลังป้อมครับ สี่ร้อยห้าสิบสาม ครับ นัดนี้ burst shot ครับ ท้ายป้อม สองนัดเต็มๆครับแบบนี้ได้มา หกร้อยแปดสิบแปด กับอีกคิวนึงเป็น สอง คิว ตรงนี้มีเมาส์อยู่สองคัน ด้านซ้ายมี โอ้โห เซนจูเรียน เอ เอ็กซ์ ยิงเข้ามาหลางเหลืองเลยนะ ซ่อมไปเรียบร้อยครับ เมาส์ตรงนี้ครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ สี่ร้อยยี่สิบหก โอ้โห โดนมาหนักเหมือนกันครับ เอาคันไหนก่อน เอาคันนี้แหมเจาะเกราะไม่เข้าคือแบบ น่าจะโดน ตอนยิงนี่น่าจะปล่อยไปโดนตัวรถนะ ตรงนี้เพจล่างครับ เต็มๆครับ ใกล้ๆ ไม่มีปัญหาอะไรครับ burst shot ตรงนี้ครับ ล็อกเป้าเลย หนึ่งนัด สองนัด เรียบร้อยครับ ล็อกเป้าใกล้ๆ ไม่พลาดครับ ได้ไม่คิวเป็นสามคิว แต่ตอนนี้พลรถนะ พลขับนะ บาดเจ็บอ่ะ ปฐมพยาบาลเรียบร้อยครับ มีเซนจูเรียนเอ็กนี่อ้อมลงมาทางท้ายครับ ทุกคนเห็นแล้วนะก็ กรูกลับไปรับเลยครับ กรูไปหาเลยครับ เซนจูเรียน เอ เอ็กซ์ ไปไหนแล้ว นู่นครับ ไปอยู่ตรงฝั่งนู้นครับ เรียกว่ารุมยำเนี่ยแบบนี้ มากันสามเลยนะ เมาส์นี่วิ่งตามไม่ทันนะ อยู่ด้านหลังสุด หนึ่งนัดไปครับ เอ เอ็กซ์ นี้ต้องหาทางหนีเลยนะ หนีไม่พ้นครับ ตรงกลางก็มีครับ คอสลงมา แล้วก็น่าจะเรียบร้อยอีกไม่นานสำหรับ เอ เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ ซี ก็เลยไปหาเล่นที่อื่นดีกว่านะครับ ก็เรียบร้อยครับ ห้า เอ เขาเก็บ Centurion X ไปเรียบร้อย เอา ห้า เอ โดนอะไรเอ่ย โดนหนึ่ง โอ้โห โดนคันนี้ยิงนะครับ ตรงนี้เห็นครับ เมื่อกี้แวบๆ อ่ะ เห็นอยู่ครับตรงนี้ หนึ่งนัดเข้าไปครับ ห้าร้อยสิบหก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนัด burst shot ครับ ตรงกลางมีแบทเจอร์อยู่ แซด เอ็กซ์ ซี ขยับขึ้นมา เห็น หนึ่งหนึ่งสี่ เอส พี สอง ครับ burst shot burst shot ครับ ได้มา แปดร้อยห้าสิบแปด แล้วก็มีลีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยิงเข้ามายังบล็อกได้ แล้วก็แบทเจอร์ครับ ยิงเข้ามาทางซ้าย โดนเข้ามา ห้าร้อย กว่าๆ โอ้โห โดนมาอีกแล้วครับ แล้วมองไม่เห็นแบทเจอร์ด้วย ต้องให้เพื่อนครับขยับเข้ามาครับ อี สี่ ครับขยับเข้ามาตรงกลางมาแปะ แบทเจอร์สักหน่อยครับถึงจะเล่นได้นะ มีคนเห็นเฮิร์สคัฟเฟอร์ครับ แล้วก็ลีโอครับซัดไปสี่ร้อยสามสิบเจ็ดครับกำลังวิ่งเข้ามาพอดีนะจังหวะแบบ โบ๊ะบะมาก สิบเอ็ดต่อสิบครับตอนนี้ เห็นหนึ่งหนึ่งสี่อยู่ใกล้ๆเอาไม่ทันครับเพื่อนเก็บไปก่อนนะ เมาส์เดินขึ้นมาเสริมครับ เมาส์โดนเฮิร์ตคัฟเฟอร์ตรงนี้ก็เห็นเฮิร์ตคัฟเฟอร์ก็ซัดเข้าไปอีกนัดหนึ่งครับ ตรงนี้เป็น birdshot ครับ พยายามจะเล็งเฮิร์ตคัฟเฟอร์นะ แต่ว่าก็คงต้องยิงคันนี้แหละ เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นอีกนัดหนึ่งก็โดนยิงทิ้งไป แล้วก็เห็นแบทเจอร์ตรงกลางแล้วนะ แต่ว่าแบทเจอร์นี่ยิงยากครับ ยืนแบบนี้ไม่เห็นเพจล่างนี่ยิงยากครับ แซด เอ็กซ์ ซี ก็เลยขยับมาหาเฮิร์สคัฟเฟอร์ก่อน โดนเห็นก่อนด้วยนะ บลายเข้าไปครับ มองไม่เห็นเฮิร์ตคัฟเฟอร์ครับ อืมยังดีว่าโดนยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่นะ ไม่ทันนะแม่เขาลงไปซะก่อนนะ อ่ะเพื่อนในทีมเก็บไปครับเหลือคันสุดท้ายครับแบทเจอร์ครับ ที่ไปซุกอยู่ตรงบ้านตรงนั้นนะ ขยับเข้ามาตรงนี้เห็นตัวแล้วครับอยู่นี่ครับ เห็นเพจล่างเหลืองๆหนึ่งนัดเจาะไม่เข้าครับ เจาะไม่เข้าเนี่ย มันไม่ให้ stack นะต้องเจาะให้เข้านะ ไม่เหมือนกับแปดศูนย์สามนะแปดศูนย์สามเจาะเข้าไม่เข้านี่มันให้หมดนะ นัดนี้เจาะเข้าครับเต็มๆครับ บล็อกได้ครับ พยายามเน้น ด้านข้างเรียบร้อยครับ เก็บไปคิวเป็นห้าคิวครับโอ้ก็เดี๋ยวไปดูคะแนนกันทั้งสองเกมเลยนะครับ มาดูผลงานกันทั้งสองเกม ซึ่งในเกมแรกก็จะเป็น gryphon นะครับ tier สิบนะครับจากอังกฤษนะ มาเล่นอยู่ใน map Empire Border นะก็เขตแดนจักรวรรดินะครับ โดยผู้เล่นชื่อว่ากิจน้อย ก็ในเกมนี้ยิงไปเยอะนะ แต่ว่าได้เลขหนึ่งนะครับ โอ้โห ก็แสดงว่า ความต้องการมันสูงเหมือนกัน น่าจะโหดอยู่นะครับ เล่นได้มันดีนะครับ เล่นได้ดีด้วยนะในเกมนี้ไปช่วยทีม แบกทีมไว้เยอะนะครับ ไปช่วย reset ไว้นะครับทั้ง ทั้งสองครั้งสองคานะครับสองสามครั้งเลยนะเออในเกมนี้ก็ได้เหรียญสปาร์ตันมาด้วย โดนยิงตอนเลือดเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบล็อกได้นะครับ แต่ว่าในเกมนี้กิจน้อยเหลือเลือดอยู่แค่สองนะ โอ้อย่าเรียกว่าสิบเลยนะ เหลือไว้อยู่ติ่งหนึ่งนะ เปอร์เซ็นต์หนึ่งจะถึงหรือเปล่าเหอะนะ High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่ Defender ผู้ป้องกันนะครับ Confederate สัมพันธมิตร แล้วก็ Steel Wall กำแพงเหล็กนะครับ ได้เงินมาแสนหกครับประสบการณ์ สองพันห้าสิบสาม พันธบัตรอีกเจ็ดใบนะ ได้เหรียญตรงนี้มาเพียบนะเพียบเลย ยิงไปทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า damage ครับ สอง kill ด้วยกันครับประสบการณ์ดิบก็ หนึ่งพันสามร้อย กับ สาม ยิง ยี่สิบสี่ เข้าเป้า ยี่สิบสอง เจาะเกราะ ยี่สิบสอง โอ้โห คมเลยนะตรงนี้นะครับ damage รวมครับ เก้าพันหนึ่ง มีบล็อกไป สองพันแปดร้อยแปดสิบ แล้วก็ assist อีก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป สองหมื่นเก้าพัน ค่ากระสุนแสนหนึ่ง ยุทธปัจจัย สี่หมื่นสามพัน ก็ติดลบงานนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็เป็นรถที่ไม่ได้เก็บตังค์ครับ แต่เป็นรถที่ น่าเล่น นะ น่าเล่นนะ ปืนดีนะ ปืนดีเสียอย่างเดียวตรงที่ว่าหัวมันโดนยิงง่ายไปนิดหนึ่งนะครับนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วดีหมดทุกอย่าง ความคล่องตัวดีอะไรดีหมดทุกอย่างน่าเล่นมากสำหรับ gryphon ก็ขอบคุณกิจน้อยด้วยนะครับ ส่วนในเกมที่สองครับก็เป็น Black Rock นะครับ หินดำนะครับ หินดำ <laughs> ซึ่งผู้เล่นก็ แซด เอ็กซ์ ซี แซด เอ็กซ์ ซี เอ็ม เอ็ม ศูนย์ศูนย์เจ็ด เล่นอยู่ในแบบ Abbey หรือว่า สำนักสงฆ์นะครับ เกมนี้ก็ M แตกครับได้เอ Tanker นะครับ แล้วก็มีเหรียญสปาร์ตันเหมือนกันนะครับ เลือดเหลือต่ำกว่าสิบ โดนยิงแล้วบล็อกได้ แล้วก็มี High Caliber ด้วย ได้เงินมาแสนเจ็ดครับ ค่าประสบการณ์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง พันธบัตรอีกเจ็ดใบนะครับ ยิงไปทั้งหมด เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด damage ห้า kill ด้วยกันครับ ประสบการณ์ดิบก็ หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบห้า นะครับ ยิงไป สามสิบแปด นัดเข้าเป้า สามสิบสอง เจาะเกราะ ยี่สิบสี่ ครับ damage รวม เก้าพันสามร้อย มีบล็อกไปถึง สามพัน อ่า สามพัน กับ ยี่สิบ มี assist อีก แปดร้อยยี่สิบสอง เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป สองหมื่นแปดพัน ค่ากระสุนแสนสี่ ยุทธปัจจัยไม่เสียครับ ก็ อันนี้นะเขาใช้อยู่นะยุทธปัจจัยใช้ชุดซ่อมแล้วก็ชุดปฐมพยาบาลอยู่ แต่ว่าเขาน่าจะมีสต็อกอยู่ ก็เลยไม่ได้เสียนะครับ ก็ยังเหลือมาใช้ ห้าพั พันสามร้อย ก็ทั้งสองคันครับ ทั้ง gryphon แล้วก็ Black Rock มีความละม้ายคล้ายคลึงนะครับในรูปร่างหน้าตาก็เลยจับมารวมกันอยู่ในคลิปเดียวกันซะเลยนะครับ แล้วคุณละคิดว่ายังไงครับกับ gryphon หรือว่า Black Rock ชอบแบบไหนคอมเมนต์กันมาให้ชมกันหน่อยให้ให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทั้งกิจน้อยทั้ง แซด เอ็กซ์ ซี ทั้งสองคนด้วยที่ส่งคลิปมันๆมาให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้คาราไปก่อน สวัสดีครับ